สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง เป็นหน่วยงานการศึกษาสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ภายใต้วิสัยทัศน์สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษาเอกชน ให้มีคุณภาพ เน้นการบูรณาการร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด ภายใต้พหุวัฒนธรรมของท้องถิ่น เชื่อมโยงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเสริมสร้างสันติสุข ข้อมูลบุคลากรสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง บริหารงานโดย นางสาวนุทีซัมมะทา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 ค วงเล็บ 2 จำนวน 4 คน นายมยากีดอนิ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการ 2. นางสาวพาตียะ ดอเลาะ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการ นางสาวเจรอฮานา เจ๊ดอเลาะ ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ 4. นางสาวสิรินาถลีนิน ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ มีพนักงานราชการจำนวน 4 คน 1. นางโนรีดอนิ ตำแหน่งพนักงานจัดกิจกรรมการศึกษา 2. นางสาวสุขฤดีวีรวัฒน์ ตำแหน่งพนักงานจัดกิจกรรมการศึกษา 3. นางสาวสุไซนีสาและ ตำแหน่งผู้ชำนาญการอิสลามศึกษา 4. นางสาววิลาวัลย์อินทสุข ตำแหน่งพนักงานจัดการงานทั่วไป มีพนักงานราชการครูจำนวน 2 คน 1. นายอนันต์เจ๊แว 2. นางสาวนาฮายาตีดาราแม และมีพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน คือนายสงวนศักดิ์บรรลือพงษ์เจริญ ปัจจุบันมีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสิ้น 50 แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนเอกชนในระบบจำนวน 7 แห่ง โรงเรียนเอกชนนอกระบบจำนวน 45 แห่ง ได้แก่ สถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 10 แห่ง และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาจำนวน 35 ศูนย์
งานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการยกระดับคุณภาพการศึกษาศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาโดยกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้สอนสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังประจำปีงบประมาณ 2567 โดยแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่ 1 การอบรมการพัฒนาทักษะและเทคนิคการจัดการเรียนการสอนการใช้สื่อสำหรับผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังได้ดำเนินการจัดในวันที่ 29 เมษายน 2567 ณ ห้องประชุม โรงเรียนยะลาวิทยาปัญญานุสรณ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาโดยมีนางสาวรอบิยัตมามุผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังเป็นประธานในการเปิดโครงการในครั้งนี้โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาจำนวนทั้งสิ้น 105 คนเจ้าหน้าที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจำนวน 9 คนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะและเทคนิคการจัดการเรียนการสอนการใช้สื่อให้ทันต่อการปฏิรูปการศึกษายุคปัจจุบัน กิจกรรมที่ 2 การอบรมเชิงปฏิบัติการการวัดผลและประเมินผลและการจัดทำเอกสารทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาจำนวน 70 คนได้ดำเนินการจัดในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านกรงปินังอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาโดยมีนายอามีนกระแสผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกามีความรู้ความเข้าใจการวัดผลและประเมินผลได้อย่างถูกต้องตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา 2 เพื่อให้ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาได้จัดทำและการจัดเก็บเอกสารหลักฐานทางการศึกษาได้อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบันผลจากการดำเนินโครงการผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาได้รับทักษะและเทคนิคการสอนในรูปแบบต่างๆสามารถใช้สื่อให้ทันต่อการปฏิรูปการศึกษายุคปัจจุบันและสามารถวัดผลและประเมินผลการเรียนจนสามารถการจัดทำเอกสารหลักฐานทางการศึกษาโดยได้รายงานผ่านระบบได้ตามที่ได้กำหนดไว้และสามารถใช้ระบบสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยม
إن شئت قلت كن فيكون.
สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังได้ดำเนินการจัดโครงการนิเทศติดตามการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอำเภอกรงปินังประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ 1 เพื่อพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานทั้งด้านการบริหารจัดการศูนย์ตาดีกาอาคารสถานที่และวิชาการเพื่อพัฒนาศักยภาพในการบริหารงานของผู้บริหารครูผู้สอนและผู้เรียนให้มีคุณภาพโดยแบ่งออกเป็น 4 กิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่ 1 ประชุมคณะกรรมการโดยกลุ่มเป้าหมายคือ 1. เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน 10 คน คณะกรรมการนิเทศจำนวน 8 คนรวมทั้งหมดจำนวน 18 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลากิจกรรมที่ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโดยกลุ่มเป้าหมายคือ 1. ผู้บริหารศูนย์ตาดีกาจำนวน 35 คน ชมรมตาดีกาอำเภอกรงปินังจำนวน 18 คน เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน 10 คนรวมทั้งหมดจำนวน 63 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 6 มีนาคม 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลา กิจกรรมที่ประชุมนิเทศติดตามและเพื่อประเมินคัดเลือกศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาดีเด่นอำเภอกรงปินังโดยให้คณะกรรมการประเมิน 5 ด้านได้แก่ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ด้านที่ 2 การวัดผลและประเมินผลด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคลด้านที่ 4 การเบิกจ่ายเงินอุดหนุน ด้านที่ 5 อื่นๆตามนโยบายโดยแบ่งออกเป็นจำนวน 4 รุ่น ดังนี้รุ่นที่ 1 กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลห้วยกระทิงจำนวน 36 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 22 เมษายน 2567 ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา รอดอตุนดีอายะตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลารุ่นที่กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลกรงปินังจำนวน 42 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 14 เมษายน 2567 ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกายามีอาตุลยนะตำบลกรงปินังอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลารุ่นที่กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลปุโรงจำนวน 24 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 25 เมษายน 2567 ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา อัครวิยะตำบลปุโรงอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลารุ่นที่กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลสะเอจำนวน 39 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 26 เมษายน 2567 ณ โรงเรียนบ้านสะเอตำบลสะเออำเภอกรงปินังจังหวัดยะลารวมทั้งสิ้นจำนวน 141 คน กิจกรรมที่ประชุมสรุปผลและมอบรางวัลตาดีกาดีเด่นระดับอำเภอณห้องประชุมอำเภอกรงปินังโดยกลุ่มเป้าหมายคือ 1 ผู้บริหารศูนย์ตาดีกา จำนวน 70 คนตัวแทนกรรมการนิเทศจำนวน 4 คนเจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน 10 คนรวมทั้งหมดจำนวน 84 คนได้ดำเนินการจัดวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอกรงปินังผลการดำเนินงานจากการดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังได้ดำเนินการมอบโล่รางวัลเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลโดยออกเป็นรางวัล 4 รางวัลได้แก่รางวัลชนะเลิศได้ศูนย์ตาดีการอดอตุนดีอายะตำรวจกระทิงรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้ศูนย์ตาดีกาอีบาดูลรอมานตำบลกรงปินังรองชนะเลิศอันดับ2ได้ศูนย์ตาดีกาดีนุนอิสลามีตำบลสะเอรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้ศูนย์ตาดีการุสลามตำบลปุโรงโดยภาพรวมศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดได้ดำเนินการด้านการจัดการเรียนรู้โดยคิดเป็นร้อยละ 72% ด้านที่การวัดและการประเมินผลคิดเป็นร้อยละ 75.5% ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคลคิดเป็นร้อยละ 74.9% ด้านที่ 4 การเบิกจ่ายเงินอุดหนุนคิดเป็นร้อยละ 76.8% ด้านที่ 2 อื่นๆตามนโยบายคิดเป็นร้อยละ 76.1% ภาพรวมของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังคิดเป็นร้อยละ 75% ผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาเกิดการเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆและได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างตาดีกาสามารถทำให้ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกามีแนวคิดใหม่ๆเพื่อนำไปพัฒนาศูนย์ตาดีกาให้อย่างประสิทธิภาพ
يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد.